สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ไกด์มนครับ วันนี้พาไปเที่ยวฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานครับ คู่ที่น่าสนใจครับ รองจ่าฝูงครับฮัมเบอร์บี้ครับ วันนี้เล่นในบ้านเจอกับทางด้านของบอมมาปอชคาน่าครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ฮัมเมอร์บี้เองเนี่ยช่วงที่ผ่านมาฟอร์มดีมากเลยนะครับ ไปสะดุดมาเกมที่แล้วตอนนี้เป็นรองจ่าฝูง คือถามว่าตามหลังเยอะไหมก็ตามหลังอยู่ประมาณ4คะแนนครับ ซึ่งวันนี้ยังไงก็ต้องปล่อยผ่านไม่ได้ครับ แต่ว่าทีมเยือนฟอร์มดีนะ ทีมเยือนไม่ใช่ฟอร์มไม่ดีนะครับบอมาปอชคาน่าเนี่ย5เกมหลังสุดแพ้เกมเดียวแล้วชนะมา4เกมติดแล้วด้วย ฟอร์มดีจริงๆ แต่วันนี้ถ้าว่ากันถึงเรื่องสถิติต่างๆ ไปดูสักนิดหนึ่งครับสถิติต่างๆของทางคู่นี้เวลาเจอกันเป็นการส่วนตัวเนี่ยนะทางเจ้าบ้านเหนือกว่าเยอะครับเพราะว่าเจ้าบ้านเนี่ยเป็นทีมลุ้นแชมป์มาโดยตลอดนะครับช่วงหลังเนี่ยเพิ่งจะมาฟอร์มดีนั่นครับทีมเยือนเจอกันล่าสุดเนี่ยนะครับในบ้านของฮัมเมอร์บี้ปีที่แล้วเนี่ยเสมอกัน 3-3 นะครับแต่ว่าฮัมเบอร์บี้ไปเยือนชนะ 2-0 นะฮะถือว่าดีครับปี 2023 ครับฮัมเบอร์บี้ไปแพ้ 1-0 นะแต่กลับมาเล่นที่นี่ชนะ 2-1 นะครับปีก่อนหน้านั้นมีบอลถ้วยนิดหน่อยนะครับฮัมเบอร์บี้ชนะ 2-0 ไปเยือนนะครับแล้วออสเวนคานปี 2018 ฮัมเบอร์บี้ถล่มไป 4-0 สถิติดีกว่าครับสถิติดีกว่าช่วงหลังอาจจะดูใกล้เคียงกันหน่อยนะแต่วันนี้ผมว่าฮัมเมอร์บี้เองก็เป็นทีมหนึ่งที่ต้องการลุ้นแชมป์ครับ3คะแนนต้องมีต้องให้ได้นะครับตามแค่4ไม่ได้เยอะอะไร1ลูกเนี่ยมีไปลุ้นประตูที่2สำหรับฮัมเมอร์บี้คืนนี้ครับฝากไว้ที่ฮัมเมอร์บี้แล้วกัน